เอาคลิปอัน นี้ก็มาหาพ่อใหญ่ทองสุขเด้อจ้ะเด้อ มาเอาแนวทางนำเลา สิได้ เลขเด็ดๆดังๆของเลา เข้าคู่งวดจ้ะงวดก่อนก็เข้า
แล้วแถมให้
งวดนี้มาไปเบิ่งกันจ้ะ
แล้วบัดนี้อยู่ในคอกมัน อยู่ในคอก
แม่ออกว่าล้านเปอร์เซ็นต์นี่ออกอยู่นี่
ล้านเปอร์เซ็นต์อีพอแล้วว่าอยู่ในคอกเนาะค่ะ
ออกอยู่นี่ออกอยู่นี่นี่ล่ะมันสิหนีไปไส
แต่ก็เวลาซื้อเวลาจับคู่ให้ซื้อแบบ ให้ให้เฮ็ดแบบนี้เด้อค่ะ
อืม
แบบนี้แม่นบ่พอ
เออคัน
ให้เอาอยู่นี่มาใส่นี่เอาอยู่นี่มาใส่นี่
คันบ่มีเวียกคันบ่มีเวียกซื้อซุมนี้ใส่กันก็ได้บ่มีเวียกซื้อเล่นก็นะมันก็ติดกันนี่ล่ะ
โอ้คันสั้นก็ซื้ออยู่นี่เลยว่าซั่นอีพอว่า
ซื้ออยู่ที่มันบ่หนี อืม
คันสิ
อืมคันซุมนี้บ่มาออกอยู่นี่โลด
คันซุมนี่บ่มามันสีออกอยู่นี่ว่าซั่นแต่ว่าอีพอเราให้
มันสิออกใส่กัน ออกอยู่นี่หมด
ซื้อแบบนี้คันคันนั่นก็ซื้อแบบนี้
คันซุมนี้สร้างหยังมากูตัวมันออกอยู่นี่โลด
โอ้คัน
อันนี้รับประกันห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์ออกอยู่นี่ล่ะ
โอ้คันคันตัวนี้สร้างกันนี่
มันสิออกอยู่นี่
มันสิออกอยู่ในกลุ่มนี้ว่าซั่น
ทั้งบนทั้งล่าง
อีพอเราว่าเนาะค่ะ
อืมเท่านั้นล่ะ มันเป็นจังซั่นลักษณะมัน
คันมันฮักกันมันจังสิแล่นไปอยู่นำกันบ่พอ
คันซุมนี้สร้างหยังมากูสิออกโอ้พวกกูมันก็สิว่านี่ล่ะมีจังซั่นเท่านั้นเด้ง่ายๆเด้เรื่อง
ด้านบนก็คือหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยอีพอเด้อค่ะข้างบน
นี่บ่ล็อกล็อกก็บ่ย้านล็อกโลด
ค่ะ
คุยจังซี่ล่ะล็อกไปโลดมาคือเก่า มาแล้ว ป่านนี้ดอกนะ
อีพอเราก็อารมณ์ดีจังซี่ล่ะเด้อพี่น้อง
มันคือเก่า
อีพอเราก็บ่ได้กินยาหยังดอกเพิ่นถามว่าอีพอกินยาหยังบอกแหน่
บ่ได้บ่สบาย บ่กินบ่บ่ได้กินยาหยัง
อ่าอีพอเราคือตาดีแท้ว่าซั่น
เป็นคนเฮ็ดสวนตาอ่านหนังสือน้อยได้เซ้ย
เห็นบ่ตัวหนังสืออีพอน่ะ
เห็นเฮ็ดใหญ่ซื่อ
เล่าตัวน้อยน้อยเด้เราเขียนอันนี้ขอร้องให้เราเขียนตัวใหญ่ซื่อๆเด้อค่ะพี่น้อง
น้อยอ่านได้หมด จังซี่น้อยๆอ่านได้หมดนี่
ค่ะ
น้อยๆอ่านได้
อืม
เพิ่นเลยอยากรู้ว่า
หมดนี่
อืม
อีพอ
บ่
ลุงดู
กินยา
ได้ใส่แว่น
แล้วอ่านได้เมื่อ
หยัง
บ่ได้ใส่แว่นตาเนี่ยได้
เลยตัวน้อยๆนี่
จ้า
หมดนี่ อ่านได้หมด
แต่ลูกหลานซ้ำนี่ก็อ่านบ่ได้
นี่จังซี่อ่านได้หมดนี่ เนี่ย
โอ
บ่ต้องใส่แว่นตา
้ มึงเนี่ย
อ่านได้หมดนี่เนี่ยนี่อ่านได้หมดนี่ อ่านได้หมด
เอาแม่กายออกก่อนก็ได้
อ๋อบัดนี้ ไปกันไป บ่ได้ใส่แว่นตา
นี่เด้อจ้าเด้อเลขพ่อใหญ่ทองสุขเด้อนี่เด้อ
รับประกันห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์
พูนน่ะฟังแล้วว่าโลด รับประกันห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์แล้วนี่
ออก
ต้องออกงวดก่อนก็ออก
อันล้านเปอร์เซ็นต์มันหน่อยโพด
มันซื้อบ่ได้
ออกอยู่นี่ล่ะ
ใบลอตเตอรี่หมด เอาเอาแม่นวลนะ
นี่ ต้องมั่นใจนะ
อืม
อย่าไปเชื่ออาจารย์ต่างๆมั่นใจดีๆรวยนะตัว พอรวยแล้วนะเอาหลายงวดแล้ว
ค่ะอีพอจับคู่ให้กะเบิ่งคักๆเด้อค่ะพี่น้อง
มัน
เอฟ ซี ทุกท่าน
เห็นบ่
ตัวตัวเล่าล้อมคอกไว้น่ะแล้วว่า
ออกห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์
ฟังเล่าเว้าเด้อค่ะห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์อีพอแล้วมั่นใจ
ห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์ ออกอยู่นี่เรียกออกอยู่นี่
จ้ะ แต่ว่าเลขไม่มานำกันอยู่หม่องทั้งนี้ว่าซั่นแล้วว่าก็สังเกตเบิ่งเด้อคันอีพอแล้วว่าไม่มานำกัน
มันก็จะมา
อาจสิมานำกันก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเอฟ
แล้วแต่ละ
ซี
เนี่ยตัวจุดนี่สำคัญ
อาจสิมานำกันก็ได้
ตัวจุดนี่ ก็เปลี่ยนไปได้เลย
จ้าจ้า
ตัวจุดไว้
อีพอเราจุดไว้ให้
มีแต่พระเอกทั้งนั้นที่จุดให้ มีแต่พระเอกอยากมาเด้นี่คนจะออกกันเอาออกมาใส่น้ำหมักหลายพี่จ้ามากอกมันจ้าว่าซั่นบอก
จ้า
เป็นไปได้เด้นั่นเจียวออกนี่สามตัวก็มีเด้ตามเหตุมา
แม่นค่ะ
ออกนี่สามเลยทั้งบนทั้งล่างซุมนี้ กิโลเอกบ่มาก็ได้
อืม
นั่นเจียว ส่วนจริงมันก็ มันก็มาจังซี่ล่ะมามาจังซี่ล่ะนี่มันซื้อใส่กัน นั่นเจียวมันออกอยู่นี่มันบ่ย่านผู้ใดบักแสนล้านนี่ห้าแสนล้านบ่ย่านไปเด้เนี่ยมาแน่นอนนี่นี่
บ่ย้านบ่ย้านไผติ
บ่ย่านไป ที่เฮ็ดไปมันบ่หลายตัวเนาะเบิ่งแน่เขารออยู่
จ้าบ่หลายมีห้าคู่เอ้ยมีห้าตัวพอ
นั่นล่ะมันสิออกใส่จังกันห้าเสีย
มีห้าตัว
นี่บอกไว้นะพี่น้องอย่าลืมเด้อนี่ห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์อยู่มุม
เผลอบ่ได้เห็นบ่พออยู่
เออบ่ได้เลยเนี่ย กูปั้งตักหลักนั่นน่ะเพิ่งเรามันก็ล็อกโซ่ขาดมา
ค่ะคันนี้บางที่ตัวนี้ก็สิแล่นมาพี่เห็นบ่พอ
เออแล้วมันใส่กัน
แล่นมาแบบนี้เห็นบ่พอ
มาใส่จุดไปนี่ละ
นี่นี่นี่
เห็นบ่นี่เนี่ยตัวสำคัญพระเอกเด้นี่ที่จุดให้
เนาะจ้า จ้า
พระเอกเท่านั้น พระเอก เพิ่นนี่สิโอ้ยนั่นออกสินอนว่ากูอยากโดดออกได้ว่า ซุ่มจุดนี่ล่ะ
ค่ะ
มันก็นั่น ซุ่มจุดนี่ล่ะมาแน่นอนเพราะว่า
ค่ะ
ผู้การนี่ประกาศสิทธิ์ว่าคุณได้เป็นซื่อสัตย์เอาสอจำมึงต้องออก
โสจำต้องออก
สอจำต้องออกเป็นประกาศสิทธิ์ พูดมีศีลธรรม สอจำมึงต้องมาเลย มึงต้องมาแล้วสอจำหน่อยจำหลายมา ออกไปจนได้ล่ะฉะนั้นตัวที่ว่าเนี่ยแหละเนาะ อืม อาจารย์นี่ก็ไม่สนเฮา มันสิมาโหลดมาเสียงกันเนี่ยตัวประเทศก็ได้
ค่ะก็ขอบคุณอีพอหลายๆค่ะขอบคุณค่
เออ เรียกเขาบอกไปตลอด
เอาขอบคุณค่
ะ
จะได้ตลอดปีตลอดชาติมันคือ
ะ
อีพอแล้วรูปโล
เก่า แต่ว่าโอ้บ่ถือบ่มีบ่มีคำว่าบ่ถือ
จ้าจ้า
บอกไปก่อนอยู่นี่ก็ได้
เอาเจ้าเจ้าทายเอาไหม
ก็เรียกออกมาแล้วจะโอ้ยเก่งมันนี่ต้องบอกก่อนเรียกออก
เอา
มันจะเป็นคนเก่ง
นี่เด้ อเบิ่งเอาเด้อ
จะเป็นคนเก่ง
ของพ่อตาส่งสุข
เรียกอะไรผู้บอกแม่นเจ้าผู้มันจะมา
ห้าร้อยยังก็
บอก
ห้าร้อยล้าน
ห้าร้อยล้าน
ห้าแสนล้าน
ห้าแสนล้าน
ห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์เขาแน่นอนจ้ะ
โอ้ยปวดมันเหลือเจ็บ
ที่ล้อมคอกไว้จ้ะ
อีพอแล้วล้อมคอกไว้แต่ว่าเอามาร่วมอยู่ด้านนี้หมดแล้ว
ล้อมคอกไว้ดีแล้วเอาเอามาร่วมไว้นี่เมื่อแล้วนี่ด้านนี้เมื่อแล้วนี่
จ้า
มันล้านเปอร์เซ็นต์เลยเหรอมันปวดมันเหลือ มันจะมีไปก่อน
หลักสิบหลักหน่วยหลักร้อย
ให้เขียนเป็นระเบียบ
อยู่หั่นน่ะ
โคตรกันนี่แหละมันที่หนีไปใจเดียวนี่
เอาอยู่ เศร้าแล้วบ่จ๊ะ
ถามเนี่ย
เล่าเลย
แล้วเราจบ
ก็จะไปเอาได้ให้อีก
แล้วจบ
มันก็มีตอนนี้
เจ้าเขียนออกไป
อืม นี่ก็ตอนนี้
ใช่เด้อ
ค่อยเว้าค่อยถ่ายเอาในอันนั้นแหละ
ก็ได้ โอ้ ไปเฮ็ดเอาก็ได้บวกกัน อย่าเผลอจะแค่ออกแน่นอน
เผลอบ่ได้
ขอบคุณค่ะ
เผลอบ่ได้นิดหน่อยอีพอเนาะ
อย่าอย่าไปว่าโอ้ยบ่อย่าไปว่า
บ่เต็มดิบ่ทันเต็มดิ มันต่อไปก่อนบ่ทันเต็มไปเอาคนต่อเนาะ
ออกแน่นอน
ไปเอา
มันก็ได้หกหนึ่ง
เห็นบ่มาเอามันผิดจักเที่ยบ่ถามเนี่ยบ่ผิดจักเที่ย
จ้า
บอกไปบ่ผิด
โอ้ยอยากถ่ายรูปอีพอรูปรอนี่เว้ยแต่ว่า
จะเป็นบ้าก็รอเห็นมันบ่รอ
ได้บ่
แต่เป็นบ่าวแล้วเฮงรอ
ถ่ายถ่ายหน้าอีพอได้บ่
เดี๋ยวแต่เป็นบ่าวแล้วเฮงรอตั้งแต่เรามาอยู่ใหม่
ถ้า ถ้าลูกที่เป็นบ่าวก็ไม่เบิ่ง บ่เอาลูกเป็นบ่าวบ่
ฮะ
เอาลูกเป็นบ่าวบ่ เอาลูกเป็นบ่าวก็ได้เดี๋ยวมาให้เบิ่งเด้อ
ๆอืม
ลูกที่เป็นบ่าว บ่
ยามเขาอันนั่นเขาก็เอารูปหน้าเรามาคือกัน
บางหนึ่งข่อยลืมเบิ่งได้ตั้งว่ายี่สิบ บางคลิปแรกลืมเบิ่ง
บ่เป็นหยังเจ้าลงไปเลย
บ่เป็นหยังบ่ อันนี้ภายในเต็มบัดนี้
อันเจ้าลง เวลาหลายเท่าใดแฮ่งดีเพราะว่าเจ้าบ่ทันได้ผ่านได้สามสิบนาที
บ่
สี่สิบนาทีก็อย่าเจ้า
บ่บ่เป็นหยังติโอ้โอ้
ลงไปเลยแม่นลงเอาเวลา
บ่หาว่าอั่น
บ่บ่บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเห็น
บ่งามเลยดิ
พาดอีพ่อ
ผู้สาวญาติ
เบิ่งอันถ่ายเอารูปอีพ่อทองสุกกันเด้อ
อีพ่อเจ้าเฮ็ดไปจั่งซี้แหน่
เลารูปหล่อพู้นน่ะแต่เป็นบ่าวพู้นน่ะ
แต่เราเป็นสาวเราก็อยู่นำไป
หล่อคัก
ปาดอีพ่อคือรูปหล่อแท้น้อนี่
นี่ล่ะ
เบิ่งเอาเด้อแต่กี้เลารูปหล่ออย่างคักเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ฟ้าว
เดี๋ยวไปด้วยนะจ๊ะ
อัน
งามบ่
เฮ็ด
เป็นพี่ชายเป็นเชี่ยวกันกับพี่ชายเราเป็นทหารนำกัน
จ้า จ้า
ข้าง
จ้าเอาวางลงพอ สิถ่ายเอา
งามบ่
เดี๋ยวได้ของจับไปเลย
งามอยู่
ของตัวจริงละ งามบ่บ่งาม งามบ่ซั่น
งามอยู่ตัวพอ
บ่มีหม้องตีเนาะ หน้าตา
โอ้ผู้สาวคือสิญาติกันเนาะพอ
โอ้ยถามถามยายเลย
<laughs> ถามยายเลยว่าซั่น
ถามแล้วนี่บ้านนี่ ย่างมันใจบ่ได้ดอก
เออ
ผู้สาวอ้อมทิศ
เลารอคักจังว่า
กินขี้แห้งบ่ได้ที่ว่า
โอ้ย โอ้ยนี่เห็นบ้านมันสอนกันเนาะ
บ่ว่าถามยายนี่ว่าซั่น
เฮ็ดข้าวเดียวกัน
ถามถามยายพี่แหม
ถามผู้ถามผู้อยู่นำกันงามบ่บ่งามข่อย ถามโลด
เดี๋ยวนี้ยัง งามอยู่เนาะอีพ่อ
แต่ย้ายบ้านมาใหม่ๆนะพ่อเนาะ
อืม
ตะกี้อีพ่ออยู่บ้านใด
ก็อยู่บ้านยีนี่บ้านเขียงนี่เฮาบ้าน
ดงเคียงนั่นตัว
เอาอยู่บ้านดอนเพียงนี่บ่
เขียง บ้านหนองแสงโรงแรม
เออไปบุญไปศีลก็ไปกินข้าวเฮียนเลา
เดี๋ยวเดินเสียงแล้วเฮียน
ผู้ข่อยน่ะเออ
พ่อ
ตรงขามกับเฮียนยาหนูแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เออเดี๋ยวนี้บ่รอดอก
<laughs> บ่รอก็รออยู่นั่นล่ะ
เรารออยู่
<laughs> นี่อาชีพบอกเลขที่มึงหาบอกเลขกินเขา บ่มีเวียก ที่เป็นทุกงวดมาถามบท ที่บอกเป็นทุกงวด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 ไปเลยบ่ต้องไปถามอาจารย์อื่น
จ้าจ้า
ในประเทศไทยเราสู้ได้เลย มาสู้
สิถ่ายเอา
เยี่ยมเลยพอ
ผู้ใดเก่งหื
เยี่ยมเลย
อืมบ่มีฟันหรอก ในประเทศไทยเขาสู้หมดพวกอาจารย์เลขเขาสู้ได้ เนี่ยเลขเขา
เฮาว่าเฮาบ่เอารูปแล้วลง ซุ่มเขาออกมาเขามีแต่เอารูปเขาไปแคปเอารูปแล้วอยู่ไสอยู่ มาลงซุ่ม เอฟ ซี น่ะ
ซุมจั่งซี้นะ
แม่น
เมื่อเจ้าเปิดโลงนะเขาได้มาจับ
บ่เป็นหยัง
ก็สิหาว่าดัง
ก็บ่เป็นหยังดอกพอ
อันบ่เป็นหยังอีพ่อเพราะว่าผู้ข่อยบ่ได้ว่าไปทางใต้ดินเลย
บ่เป็นหยังพอ
เขาก็ซื้อของเพิ่นเนาะ
มีตั้งแต่เอาอั่น
ซื้อเลขลอตเตอรี่เพิ่น
ไปซื้อใบลอตเตอรี่อย่างเดียว
ซื้อซื้อลอตเตอรี่สองออกข้อนั้นนั่นนี่เนี่ยออกข้อลอตเตอรี่ท้ายสามตัวสองท้ายสามตัวหน้าหลังออก
นั่นแล้วนั่นแล้ว
นั่นแล้ว
ไปเบิ่งว่าบ่เสีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่น
หน้าหลังออกหมด
จบ จบก่อนเด้อพอจบคลิปก่อน
จบคลิปกัน
จ้ะ เอาอีหลาเอาอีหลานี่
บายบายกันเลยหลาล้านเปอร์เซ็นต์เอ้ย
เอา สวัสดีค่ะ อันมื้อนี้วันที่ห้า กรกฎาคมบ่ บ่แม่นวลวันที่ห้าบ่มื้อเนี่ย โอ้วันที่หกบอกผิดแล้วอันก่อน วันที่หกจ้ะ คลิปนี้ก็สิขอจบลงเพียงแค่นี้พี่น้อง เอฟ ซี กันมากันสอบก็เอาเด้อจ้ะเด้อของพ่อตาทองสุขห้าร้อยล้านล้าน ขอบคุณหลายๆที่พี่น้อง เอฟ ซี ที่สนับสนุน
ผมก็งง
กายพารวยซอยกดไลค์กดแชร์ในได้จ้ะเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือน
วันยกโทษเนาะพอ
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ขอให้ ขอพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่า มีถูกหวยรวยเบอร์ไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้บอก